สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNote Gamer นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Rock Simulator นะฮะ คลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อขอบคุณรายการ YouCast นะครับที่ว่าให้ความสนุกสนานกับ สังคม caster สังคมเกมเมอร์มาเป็นเวลาช้านาน <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับโอเคเอาเป็นว่าผมทำเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อขอบคุณรายการ YouCast แล้วกันนะครับลองไปรับฟังกันดูนะครับ มองไปไกลที่ต้นไม้สุดป่าแสนไกล อยากจะไปจากตรงนี้ไปอยู่ตรงนั้นมองตัวเรามันก็แค่ก้อนหินเหมือนกัน แต่ก้อนนั้นมันดูสวยยิ่งกว่านะ วันเวลาเมื่อผ่านไปมันก็แสนนาน อยากจะคลานไปตรงไหนที่มีใช่ตรงนี้อยากจะลองคว้างขี้มานั้นดูสักที อยากจะมีแขนขาเหมือนมาพูดเดินให้รายการ YouCast รู้ว่า เมื่อจะมาเป็นก้อนหินมันอยากแค่ไหนอยากให้ชาว YouCast เข้าใจ อัดคลิปไป ก็คำตัวเองเหมือนกันมีรายการอยู่ตลอดไป
อยาก
คู่วงการเกมไทยทุกวัน คะแนนหักนิดหน่อยก็เศร้าได้ไม่นาน ตัดสินออกมาหน้าบานจนได้ ดูรายการถึงตอนท้ายก็ได้เข้าใจ ว่าแล้วไงฉันจะต้องเล่นเป็นก้อนหิน กลัวไม่หาเพราะว่าผมก็ยังไม่ชิน เป็นก้อนหิน มันช่างยากเย็นเหลือเกิน ให้รายการ youcast รู้ว่า เมื่อจะมาเป็นก้อนหินมันยากแค่ไหน อยากให้ชาว youcast เข้าใจ อาจคลิปไป ก็คำตัวเองเหมือนกันมีรายการอยู่ตลอดไป
อยาก
คู่วงการเกมไทยทุกวัน คะแนนหักนิดหน่อยก็เศร้าได้ไม่นาน ตัดสินออกมาหน้าบานจนได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใครคิดว่าใช่ก็กดแชร์นะฮะ ถ้าใครคิดว่าจะติดตามผมต่อแน่ๆเนี่ยก็กด Subscribe เอาไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ